สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับรวมถึงประเด็นที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรับรู้นะครับแบบเจาะลึกรอบด้านและทุกประเด็นนะครับวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่จะมาตอบเราทุกคำถามนะครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโลกออนไลน์เข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากกับชีวิตคนเรานะครับทั้งการเล่นจากคอมพิวเตอร์และเล่นจากมือถือนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ทำให้โลกเรากว้างขึ้นนะครับแต่มีไม่กี่คนนะครับที่จะรู้ว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่าโลกออนไลน์นี้สามารถที่จะสร้างอันตรายให้กับเราได้นะครับถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมายบางคนอาจจะมีโทษโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของกฎหมายนะครับในเรื่องของการรู้เท่าทันภัยโลกออนไลน์นะครับวันนี้อยู่กับร้อยตำรวจเอกมนุพัฒน์ศรีบุญลือนะครับท่านเป็นรองสารวัตรกองกำกับการ2บก.ปอท.นั่งอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับทางรายการเจาะประเด็นนะครับ
ครับ
ผู้กองอยู่ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ครับใช่ครับ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นให้เล่าภารกิจหน้าที่ของกองนี้ก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
ครับทางกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าบก.ปอทเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เป็นหน่วยงานที่แยกมาจากกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเมื่อก่อนจะเป็นเศรษฐกิจและเทคโนโลยีแต่แยกออกมา
อ่าฮะ ครับ
เมื่อเดือนกันยายนปี 2552 นะครับเนื่องด้วยแนวโน้มของภัยทางเทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับก็เลยได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการแยกออกมานะครับตรงนี้นะฮะแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของคดีความผิดเกี่ยวกับทางเทคโนโลยีเป็นหน่วยสนับสนุนตำรวจท้องที่นะครับในเรื่องของคดีความผิดเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็ตามพรบคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ ครับ
นะครับในปัจจุบัน นะครับ
หมายความว่าต้องคดีไหนที่เป็นคดีที่จะต้องสืบเฉพาะก็จะส่งมาให้กับปอท
เป็นหน่วยสนับสนุนนะ
อ่าฮะ
ทางท้องที่รับทำคดีพวกนี้เองก็ได้คดีเทคโนโลยีเองก็ได้แต่ว่าในประเด็นที่สงสัยก็สามารถทำหนังสือสอบถามมาที่ปอทได้หรือว่าถ้าเป็นคดีที่ยุ่งยากซับซ้อนเป็นองค์กรอาชญากรรมต่างๆอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดคดีแบบนี้ขึ้นก็น่าสนใจที่จะมาแจ้งที่ปอทก็ได้เหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
ครับ
คำจำกัดความของคดีที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับปอทมีอะไรบ้างครับ
ก็คือเป็นลักษณะเป็นองค์กรอาชญากรรมเป็นเครือข่ายมีความยุ่งยากซับซ้อนใช้เทคโนโลยีที่สลับซับซ้อนเป็นกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาตินะครับตรงนี้นะฮะก็
ครับ ครับ
พวกนี้ครับ
ครับ
ก็น่าสนใจที่จะมาแจ้งครับ
รวมถึงโลกออนไลน์ที่ปัจจุบันมีการใช้กันอย่างกว้างขวางอย่างเช่น Facebook หรือว่า LINE และเว็บไซต์ต่างๆถ้าเกิดมีการกระทำความผิดขึ้น พี่น้องประชาชนก็แจ้งที่ปอทได้
ได้หรือว่าแจ้งที่ท้องที่ก็ได้เหมือนกันครับ
ครับ เทคโนโลยีปัจจุบันครับผู้กองมองว่ามันมีบทบาทสำคัญยังไงกับสังคมเมืองปัจจุบันบ้างครับ
คือจริงๆเรื่องพวกนี้มันมีที่มานะครับมันมีที่มา
ครับ
มันมีกฎเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าผู้ที่คิดค้นกฎเนี่ยคือกอร์ดอนมัวนะครับเขาเรียกว่ากฎของมัวผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท
ครับ ครับ
Intel Processor เนี่ย
ครับ
เขาให้กฎนี้ว่าความเร็วของหน่วยประมวลผลคอมพิวเตอร์นะฮะจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า
ครับ อืม
ในทุกๆ2ปี
อืม
นะครับเริ่มตั้งแต่แรกเลยที่คอมพิวเตอร์เป็นหลอดสุญญากาศ
ครับ
ที่ใช้หลอดสุญญากาศในการประมวลผลนะครับจนพัฒนามาเป็นทรานซิสเตอร์เป็นชิปปัจจุบัน
ครับ
มัวเขาบอกว่าทุกๆ2ปีเนี่ยทุกๆ2ปีความเร็วของหน่วยประมวลผลคอมพิวเตอร์จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เพิ่มขึ้นมาตลอดฮะตั้งแต่2488เพิ่มขึ้นมาตลอดจนถึงปัจจุบัน2ปี2เท่า
ครับ ครับ
หน่วยประมวลผลจะเล็กลงขนาดคอมพิวเตอร์เล็กลง
อืม
นะครับจนมาถึงปัจจุบันราคาถูกลง
ครับ
คนเข้าใช้มากขึ้นเพราะราคาก็ถูกลงนะก็จึงเกิดสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยีขึ้นมานะครับจนในอนาคตต่อไปข้างหน้ามันอาจจะเป็นพวก
ครับ อืม
wearable device ก็คืออุปกรณ์สวมใส่มันเล็กจน ตัวหน่วยประมวลผลเนี่ยเล็กถึงขนาดว่าเอาไปสวมใส่ได้
ครับ
คนก็มาใช้กันมากขึ้นคนก็เลยเกิดความเชื่อว่า อุปกรณ์ ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมีความปลอดภัยนะ มันมีตัวตนจริงมันมีตัวตนจริงเพราะว่าคนมาใช้งานมาก
ครับ
นะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ตัวใหญ่ใช่ไหมเราก็คุยกันผ่านเพิร์ด98 ผ่านเลมอนออนไลน์
อืม ครับ
ทันไหมครับพิธีกรทันยุคนั้นนะ
ครับ
ฮะนะแล้วก็เมื่อก่อนในการสมมติว่าโพสต์รูปลงเว็บบอร์ดสักรูปนึงเนี่ยจะรู้สึกเป็นที่ฮือฮามากเลยว่าคนนี้กล้าคนนี้แบบเก่งมากเลยตอนประมาณปี45มั้งตอนนั้น
ครับ อืม ครับ
ผมโพสต์รูปนึง ลงไปในเว็บบอร์ดฮือฮามากปัจจุบันนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วฮะ
อืม
กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วโพสต์รูปลง Facebook กันส่งไลน์กันกลายเป็นเรื่องปกตินะครับก็เทคโนโลยีพวกนี้จึงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราทั้งในเรื่องส่วนตัวอาจจะเป็นการติดต่องานด้วยนะครับรวมไปถึงการติดต่อค้าขายกันผ่านทางอุปกรณ์พวกนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับเมื่อนี่แหละฮะก็คือเมื่อคน trust คือคนไว้ใจคนเชื่อมากขึ้นคนเริ่มใช้มากขึ้น
ครับ
คนก็จึงคิดว่าปลอดภัยความระวังตัวก็อาจจะลดลงครับ
ครับ ความหมายของคำว่าปลอดภัยเมื่อคนใช้กันเยอะขึ้นคิดว่ามันปลอดภัยแต่จริงๆแล้วมันแฝงอะไรอยู่ข้างใน
แต่จริงๆแล้วมันแฝงภัยซึ่งอาจจะเกิดได้แบ่งตอนนี้แบ่งได้3ประเภทนะครับเช่นภัยที่อาจจะทำให้เราเสียเงินนะฮะ
ครับ อืม
หลอกลวงกันผ่านอินเทอร์เน็ตให้เราโอนเงินไปเสียเงินรวมไปถึงการซื้อขายของออนไลน์ก็ทำให้เสียเงินได้นะครับเสียเงินต่อมาคืออาจจะเป็นเสียหน้า
ครับ ครับ
นะฮะเสียหน้าก็คือมีคนไปโพสต์รูปเราด่าประจานนะฮะ
ครับ
มีขนาดไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะมีการเถียงกันในกระทู้ใน
ครับ
Facebook ก็ไม่รู้จักไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยฮะ
ครับ
ก็จนเป็นเรื่องเป็นราวจน inbox ไปด่าทอกันจนมาแจ้งความกันก็มีนะฮะ
ครับ
เสียเงินเสียหน้าสุดท้ายก็คือเสียระบบนะครับอย่างเช่น Account Facebook ที่เราใช้ Account Line พวกนี้โดน
ครับ
ถูกขโมย username password ไป login โดนที่เขาเรียกภาษาว่าโดนแฮ็กพวกนี้ฮะโดน ถูกแฮ็กโดนเข้าระบบไปจนคนเก่าเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เสียระบบก็มี
อืม
ครับ
นี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่ละข้อแต่ละข้อประชาชนควรจะระวังยังไงบ้าง
ใช่ครับ ระวังก็แล้วแต่เป็นเรื่องไปนะครับถ้าอย่างเช่นพวกเรื่องเสียเงิน
ครับ
ก็จะมีหลอกทั้งสองฝั่งเลยนะฮะก็อาจจะเป็นการหลอกฝั่งสมมุติว่าเป็นเรื่องการอีคอมเมิร์ซเป็นเรื่องการซื้อขายของบนอินเทอร์เน็ตมีการหลอกทั้งฝั่งผู้ซื้อแล้วก็ฝั่งผู้ขาย
ครับ
นะครับฝั่งผู้ซื้อเนี่ยอย่าง
อืม
basic เลยก็คือ
ครับ
สั่งของไปจ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ
อืม
นะฮะ
ครับ
หรือไม่ก็ได้ของมาแต่ของไม่ตรงสเปค
อ่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นของอีกแบบหนึ่งเลย
นะครับ เป็นของอีกแบบหนึ่งเลย
ครับ
หรือไม่ก็สั่ง iPhone ได้ขวดน้ำอัดลมมา
อืม
อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือได้ของแต่ว่าเป็นของมือสองที่ขโมยมาเขาเรียกว่าก็สุ่มเสี่ยงต่อการถูกดำเนินคดีรับของโจร
ครับ
นะฝั่งผู้ซื้อตรงนี้ส่วนฝั่งผู้ขายก็คือว่า ผู้ซื้อเนี่ยไปหลอกให้บุคคลที่3โอนเงินมาเข้าบัญชีคนขายแล้วแอบอ้างตัวเองว่าตัวเองน่ะโอนเงินแล้ว
ครับ
นะครับโอนเงินเรียบร้อยแล้วให้ผู้ขายส่งของมาให้หน่อย ตรงนี้ฮะคือถ้าเกิดเป็นกรณีหลอกลวงฝั่งผู้ขายแบบนี้แน่นอนว่าบัญชีของบุคคลที่3ที่โอนเงินไปเข้า เงินของบุคคลที่3ที่โอนเงินไปเข้าบัญชีของผู้ขายนะฮะ
ครับ
บัญชีของผู้ขายก็อาจจะเป็นบัญชีต้องสงสัยไป
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าผู้ซื้อเขาบอกโอนเข้าบัญชีนี้เนี่ยแต่ว่าทำไมเขาไม่ได้ของล่ะ
ครับ
ทีนี้ดังนั้นทางฝั่งผู้ขายกรณีเนี่ยก็ต้องเก็บหลักฐานการส่งไว้ให้ดีฮะ
ครับ
ว่าหลังจากที่โอนเงินเข้ามาแล้วเนี่ยได้ส่งของไปให้ใคร
อืม
ส่งของไปให้บุคคลชื่อนี้นามสกุลนี้เรียกที่ไหน
ครับ
นะฮะเมื่อถ้าเกิดเป็นบัญชีต้องสงสัยแล้วมีการสอบสวนเนี่ยก็จะได้เอาหลักฐานมาแสดงได้ว่าเอ้ย
อืม
เป็นการฝั่งนู้นหลอกอีกคนนึงโอนเงินเข้ามา
ครับ
เราส่งของมาให้คนนี้
อืม
นะส่วนในกรณีของผู้ซื้อนะของฝั่งผู้ซื้อ
ครับ
เราสมมุติเราซื้อของอะเราอันดับแรกเราก็ต้องเราจะซื้อของจาก ผู้ขายเราก็ต้องเช็คตัวตนผู้ขายก่อนแล้ว
ครับ
ทั้งชื่อนามสกุลก็
เลขที่บัญชี
ใช่ search ใน Google ชื่อนามสกุลเลขที่บัญชีเบอร์โทร
ครับ
นะครับลอง search ดูว่า มีต้องสงสัยหรือเปล่านะเป็นบัญชีต้องสงสัยหรือเปล่า จนไปถึง ต่อมาก็คือภาพที่เขาส่งมา
ครับ
ภาพที่เขาส่งมาให้เราดูเนี่ยฮะ เราสามารถใส่พิกัดหลังรูปหรือเรียกว่า geo tagging พิกัดหลังรูปในภาพนั้นน่ะเพื่อยืนยันว่าภาพนั้นน่ะถ่ายณวันเวลานั้นจริงของมาถึงแล้วจริง
ครับ อืม
นะฮะพิกัดตำแหน่งที่ถ่ายตรงไหน
ครับ
ให้ผู้ขายเนี่ยถ้าบริสุทธิ์ใจจริงนะฮะก็ถ่ายรูปใช้อุปกรณ์ที่มันเปิดไอ้ตัวนี้ได้นะฮะเปิด
ครับ
การรับ GPS ตัวนี้ได้นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งอีเมลมาให้
ครับ
นะครับพอส่งอีเมลมาแล้วก็เปิดดูว่าตรวจพิกัดหลังรูปว่าจริง นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการใช้บัญชีกลางในการโอนเงิน
อืม
นะฮะเราไม่โอน ผู้ซื้อเนี่ยไม่โอนเข้าบัญชีผู้ขายตรงๆเลยโอนไปแล้วผู้ขายสมมติว่าผู้ขายเชิดก็เชิดไปเลย เราใช้บัญชีกลาง
ครับ
บัญชีกลางต่างประเทศที่เห็นกันอยู่บ่อยๆที่เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซต่างประเทศดังกันได้ eBay
อืม
นะฮะ eBay ใช้จ่ายด้วยอะไรฮะจ่ายด้วย PayPal
ครับ
นะ eBay จ่ายด้วย PayPal PayPal เปรียบเสมือนเป็นบัญชีกลางสมมุติว่าผู้ซื้อโอนเข้า PayPal ชำระเงินไปแล้ว แล้วผู้ขายไม่ส่งของมาให้ผู้ซื้อสามารถ report ไปที่ PayPal เพื่อให้สอบสวนเรื่องนี้และคืนเงินกลับมาที่ผู้ซื้อได้
อืม ครับ
นะฮะต้องเป็นการจ่ายด้วยบัญชี PayPal ต่อ PayPal
อืม
นะในต่างประเทศใน eBay
ครับ
เราทำไมเราซื้อของใน eBay เรารู้สึกอุ่นใจผมก็เคยซื้อใน eBay
อืม
นะฮะ เพราะว่าเราเห็นรีวิว เห็นการแข่งขันของผู้ขายใน eBay
อ่า
ในเว็บไซต์ตลาดกลางตัวนั้น
ครับ
ว่า ผู้ขายที่เขามาขายใน eBay เนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือนะเขามีเปอร์เซ็นต์การโหวตจากผู้ซื้อ และการ transaction ตรงการจ่ายเงินตรงนั้นเนี่ยจ่ายด้วย PayPal ซึ่งสามารถ report ไปที่ PayPal เพื่อคืนเงินกลับมาได้ไม่ใช่โอนไปที่บัญชีผู้ขายตรงๆนะฮะแต่ทีนี้
ตรวจสอบได้ ครับ
ในไทยอ่ะอีกตัวอย่างหน่อยนอกจาก eBay Alibaba
ครับ อืม
Alibaba เป็น เว็บไซต์ e-commerce พวกค้าส่งนะฮะอย่าง
ครับ
Alibaba ถ้าเข้าไปดูเนี่ยทำไมผู้ซื้อถึงเชื่อใจ Alibaba เพราะ ใน รายการสินค้าของ Alibaba คนขายนะฮะ คนขายลงรูป โรงงานตัวเองเลย
อืม
มีการลงรูปโรงงานตัวเองมีเว็บไซต์ที่อยู่ถูกต้องชัดเจนมีโรงงานการผลิตอย่างนี้จริงๆนะฮะแต่
ครับ
Alibaba เนี่ยก็อาจจะจ่ายด้วย PayPal ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นการโอนด้วย Western Union แต่ Western Union เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าโอนด้วย
ครับ อือฮึ
Western Union ไปเขาก็อาจจะเอาไปได้เลยไม่ใช่บัญชีกลางในการตรวจสอบ
ครับ
ทีนี้มาถึงเมืองไทย เมืองไทยทำไมยังเกิดเรื่องแบบนี้ ขึ้นเรื่อยๆ เรื่องการโอนเงิน เข้าไปแล้วก็ไม่ได้ของ เพราะว่าในจังหวะการโอนเนี่ยเราโอนไปเข้าบัญชีของคนขายโดยตรง
ครับ อืม
ใช่ไหม ซึ่งก็มีอยู่เหมือนกันมีอยู่บางเว็บที่ให้โอนเข้าบัญชีเว็บก่อนเป็นบัญชีกลาง
ครับ
นะพอของมาถึงแล้วก็เว็บเนี่ยค่อยจ่ายให้กับคนขาย ก็อาจจะไม่เป็นที่นิยม หรือก็ความจริงก็อยากสนับสนุนให้มันเป็นที่นิยมนะเพราะปลอดภัยต่อฝั่งคนซื้อ แต่ต้องเข้าใจพื้นฐานของการซื้อขายก่อนว่ามันเกิดจากความเชื่อใจ
อืม
นะฮะความเชื่อใจระหว่างคนซื้อกับคนขาย
ครับ
ถูกไหมเราเชื่อใจว่าเราโอนเงินไปแล้วแล้วเขาจะส่งของมาให้เรา แต่ถ้าเป็นตลาดที่อย่างตลาดกลุ่มใน Facebook เนี้ยคนมาโพสต์ของอาจจะขายอะไรก็ขาย
ครับ
นะโพสต์ของแล้วโอนเข้าบัญชีนี้ก่อน ถ้าเป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการโกงอย่างนั้นเนี่ยผู้ซื้อควรตระหนักแล้ว ว่าเฮ้ยเราโอนเงินเข้าบัญชีไปเป็นกลุ่มใน Facebook ใครก็ไม่เห็นรู้จักเลย
ครับ
รูปก็ไม่รู้รูปใครนะฮะเราก็ควรจะใช้ อันดับแรกเลยก็คือควรจะไปนัดเจอและรับของโดยตรงก่อน
อือฮึ
อันดับแรกก็ควรติดต่อกันนัดเจอ
ครับ
ยื่นหมูยื่นแมวรับจ่ายเงินรับของหรือไม่ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยในกลุ่ม Facebook ตัวนั้นเนี่ย แอดมินของกลุ่มก็น่าจะมีบัญชีกลาง
ครับ
ขึ้นมากลุ่มหนึ่งนะฮะไม่หรือเป็นเว็บไซต์กรณีนี้ก็ดีมีบัญชีกลางขึ้นมากลุ่มหนึ่งเพื่อในการชำระเงินครั้งไหนที่ผู้ซื้อผู้ขายเกิดความไม่ไว้ใจที่จะจ่ายกันเนี่ยแต่ยังอยากได้ของยังอยากส่งของอยู่ก็จ่ายเข้าที่ผ่านที่บัญชีกลางก่อน
ครับ อืม
ในโลกของความเป็นจริงเราอาจจะไม่ได้จ่ายด้วยบัญชีกลางทุกครั้งเพราะบางทีมันก็อาจจะยุ่งยาก
อืม ครับ
หรือว่าเพราะว่ามันเกิดจากความเชื่อใจกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายดังนั้นเนี่ยเราทั้งผู้ซื้อกับผู้ขายจะตกลงกันเป็นเคสๆก็ได้ว่ากรณีนี้ควรใช้บัญชีกลางเพิ่งโอนเงินกันครั้งแรกนะ
ครับ
เรายังไม่รู้จักหน้ามักหน้าค่าตากันก็
อืม
จ่ายด้วยบัญชีกลางก่อน
ครับ
ก็ได้หลังจากนั้นถ้าดีลกันรู้จักที่อยู่ตรงเรียบร้อยก็ค่อยโอนเข้าบัญชีผู้ขายก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะก็มีทั้งเสียเงิน
อืม
นะ เรื่องเสียเงินเนี่ยมันก็ยังมีมากกว่านี้อีกก็คือเป็นลักษณะที่ว่า
ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดกับกลุ่มค้าขาย
อืม
ส่วนใหญ่เขาเรียก
กลุ่มค้าขายนี่น่าสนใจ ถามต่อครับถ้าเกิดกรณีอย่างนี้
ครับ
ผู้ซื้อกับผู้ขายแหมมีเจตนาที่จะอีกคนนึงก็อยากจะหลอกลวงเขาอีกคนนึงคนขายก็อยากจะหลอกลวงเขาถ้าเกิดประชาชนเจอกรณีแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้าง
ประชาชนฝั่งผู้ซื้อหรือผู้ขาย
ผู้ซื้อก่อนครับผู้ซื้อเจอคนขายหลอก
ถ้าเป็นผู้ซื้อ
ครับ
ก็เก็บสลิปที่โอนเงินนะฮะ สลิปที่โอนเงินหนึ่งบทความที่สนทนา
ครับ
ข้อความที่สนทนาตกลงกันหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ขายบัญชีผู้ขาย
ครับ
นะฮะรวบรวมมา แล้วก็นำไปแจ้งความท้องที่ที่เกิดเหตุได้เลยครับ
ครับ รวบรวมแล้วก็นำไปแจ้งความสามารถนำไปเป็นพยานหลักฐานได้ทั้งหมด
ได้นำไปเป็นหลักฐานได้
ครับดำเนินคดีได้เลย
ครับ ครับใช่ครับ
ฝั่งคนซื้อโดนคนขาย คนขายโดนคนซื้อโกง
หลอกให้คนโอนเงินเข้ามา
ครับ
ถึงบอกตั้งแต่แรกว่าคนขายต้องเก็บหลักฐานการส่งไว้ว่าส่งสินค้าไปให้ใครนะทำบัญชีไว้ส่งสินค้าไปให้ใครสมมติว่ามีการหลอกลักษณะนั้นมาคนขายถึงสามารถเอาไอ้สลิปการโอนเงินตัวเนี้ยไปอ้างได้ว่าตัวเองส่งไปแล้วนะมีการส่งณวันเวลานั้นจริงเช็คกับไปรษณีย์แล้วถูกต้องมีการส่งไปถึงคนนั้นจริงๆ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ควรจะเก็บไว้
อืม
นะฮะ
แล้วถ้าเกิดว่ากรณีลึกขึ้นไปอีกแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาส่งสินค้าไปจริง
เช็คครับ
และของที่อยู่ข้างใน
เช็คปลายทาง
อ๋อ
ส่งไปปลายทางก็เช็คกับปลายทางได้ตรงนี้นะ
ครับ อืม ครับ
นอกจากนั้นมันยัง ในการหลอกลวงเพื่อเอาเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยมันยังมีวิธีที่มันซับซ้อนกว่านั้นอีกเขาเรียกว่า
ครับ
email scam
อืม
กับ romance scam
ครับ
ที่เจอกันตอนนี้ email scam เนี่ยก็คือ ผู้ซื้อกับผู้ขายส่วนใหญ่จะเป็นคดีระหว่างประเทศเกิดขึ้นระหว่างประเทศอย่างเช่นว่า คนซื้ออยู่ญี่ปุ่น
ครับ
คนขายอยู่ไทยนะฮะติดต่อกันเรื่อยมาติดต่อกันผ่านทางอีเมลเรื่อยมาจนมาวันหนึ่งก็เริ่ม ก็มีอีเมลที่คล้ายกับของฝั่งไทยเนี่ยฮะ
ครับ
ไปส่งเมลไปแจ้งเปลี่ยนเลขบัญชีการโอนเงินที่ญี่ปุ่น บอกว่าในการโอนเงินมาครั้งนี้เนี่ย ให้โอนมาอีกบัญชีนึงนะบัญชีเดิมเนี่ย
ครับ
กำลังถูกตรวจสอบอยู่นะฮะก็ให้โอนมาเข้าบัญชีหนึ่งทั้งฝั่ง ผู้ซื้อที่ญี่ปุ่นก็ไม่ทันระวัง
อืม
ไม่ทันได้โทรกลับมาเช็ค
ครับ
นะฮะก็หลงเชื่อก็ ส่งไอ้เงินกลับไปนะส่งเงินไปให้บัญชีของคนร้าย
ครับ
นะฮะ ตรงนี้เนี่ย ในส่วนอาการระวังเบื้องต้นเลยก็คือว่าทางเมื่อมีการติดต่อค้าขายกัน ระหว่างประเทศแบบนี้ฮะเราก็ต้องบอกอีกฝั่งหนึ่งไว้ก่อนเลยว่ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นนะมีอีเมลแจ้งเปลี่ยนเลขบัญชีแบบนี้เกิดขึ้นเพื่อให้เขาได้รู้และให้เขา
อืม ครับ
confirm ก่อนที่จะโอนเงินเมื่อมีการเปลี่ยนบัญชี
อืม
อาจจะ confirm ด้วยโทรทางไกลหรือด้วยวิดีโอคอล
ครับ
มาก็ได้นะฮะ กับอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือ เมื่อมันมีการส่งเมลลักษณะนี้ไปได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องรู้การติดต่อระหว่างเมลต่อเมล
อืม
นะต้องรู้บทสนทนาในการคุย
ครับ
ในการที่มันจะรู้ได้เนี่ยแสดงว่า ผู้ร้ายเนี่ยต้องรู้ username password ของอีเมลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อน
ครับ
นะฮะ อาจจะรู้ฝั่งไทยหรือฝั่งญี่ปุ่น
อืม
ก็ได้โดยวิธีการมันรู้ได้ยังไงทีนี้
อืม
มันรู้ได้ยังไง มันจะมีอยู่สองอย่าง
ครับ
ก็คือว่าคอมตัวนั้นอ่ะ ไอติดพวกมัลแวร์
อืม
พวกไวรัสหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็นหน้าเว็บไซต์ปลอม ที่เขาส่งมาทางอีเมล นะฮะที่เราเรียกว่า phishing หรือว่าการตกปลา
ครับ
หน้าเว็บไซต์ปลอมตรงนั้นเวลาเราคลิกเข้าไปมันก็จะขึ้นเป็นคล้ายๆที่เคยเจอก็จะขึ้นเป็นคล้ายพวก Google Doc แต่ตรงหัว
ครับ
URL ไม่ใช่ Google Doc หรอกฮะ
อืม
ไม่ใช่ Google Doc แต่หน้าที่แสดงไว้นะเป็นหน้า Google Doc
ครับ
แล้วก็จะมี รูปอีเมลตัวอื่นว่าคุณใช้อีเมลไหนอยู่ก็กรอกลงไปสิกรอกอีเมลตัวนั้นไปเพื่อ login เข้าไปดูเอกสารที่ส่งมา
ครับ
ที่ผู้ร้ายส่งมา
อืม
พอกรอก username password ไปก็ผู้ร้ายก็ได้ บัญชีนั้นไปเรียบร้อย
ได้ไปง่ายๆเลย
การ phishing นะฮะ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ สองส่วนตรงนั้นเนี่ยก็คือส่วนที่เขาส่งมาส่วนที่ผู้ร้ายส่งมาอาจจะเป็นผ่านทางอีเมลหรือผ่านทาง
ครับ
SMS
ครับ
กับส่วนที่เราไปติดเอง เนี่ยก็หมายถึงว่าเราอาจจะไปพวกโหลดโปรแกรมพวก crack อะไรอย่างนี้มามันก็ฝังพวกโค้ดมัลแวร์อยู่ในโปรแกรมพวกนั้นโหลดมาติดตั้งใช้งานปุ๊บก็เรียบร้อยโดนดักข้อมูลไปโดนวางไอ้พวก
อืม ครับ อืม
keylogger ดักข้อมูลตรงคีย์บอร์ดไป
ครับ
นะฮะมันก็
เรียกว่าวิธีการมีหลากหลายเหลือเกิน
หลักๆก็จะมี2อย่างก็คือเขาส่งมาทางอีเมลกับ
ครับ
SMS ผู้ใช้ต้องระวังดู username ดูโดเมนดีๆดูชื่อโดเมนว่าเป็นตามที่เขาส่งมาหรือเปล่าดูชื่ออีเมลที่ส่ง
ครับ ครับ
นะแล้วก็สังเกต HTTPS นะฮะข้างบนตรงหัว URL
อาครับ
ถ้าเป็น HTTP ธรรมดานะฮะเวลาเรากรอกข้อมูลไปนะแล้วเรากด send กดส่งไป
ครับ
มันจะไม่เข้ารหัส
อืม
ไม่เข้ารหัสหมายถึงว่าเมื่อส่ง 1 2 3 4 กด send ไปข้อความระหว่างทางก็จะเป็น 1 2 3 4 แต่ถ้าเป็น
ครับ
HTTPS มันจะมีการเข้ารหัสก่อน เราจะเห็นในพวกเว็บที่พวกต้องใช้ความปลอดภัยสูงอย่างเว็บธนาคารหรือ
ครับ
Facebook ปัจจุบันนี้ก็เป็น HTTPS แล้ว เวลาใส่ password 1 2 4 เข้าไปกด send มันจะไปแปลงเป็นค่า hash นะ
ครับ
ค่าตัวยาวๆเยอะๆซึ่งมันก็ทำให้การดั
ครับ
กเนี่ยแทบ มันก็ทำให้การดักได้แต่การถอดรหัสเพื่อเอาออกมาเป็น password ตัวนั้นอ่ะมันทำแทบไม่ได้เลย
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีแต่ว่ายังมีอีกมากมายเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับ
โอเคโอเค
คุณผู้ชมครับอย่างที่ผู้กองบอกไปมีหลากหลายเรื่องราวเหลือเกินเกี่ยวกับการโกงแล้วก็เกี่ยวกับภัยที่เกิดขึ้นทางโลกออนไลน์ถ้าเกิดว่าเรารู้ไม่ทันนะครับก็อาจจะตกเป็นเหยื่อได้ช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้ามาเจาะประเด็นกันต่อครับ